อ่ะสวัสดีคุณที่รักกันด้วยนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กับ ดีเจมีมี่โชว์ระบบ on YouTube นะครับวันนี้ นัดรถไว้คันหนึ่งเราอยู่ที่วัดไผ่เหลืองนะครับวันนี้เข้าวัดเข้าวากันนิดนึงนะครับผม นะฮะ เขาบอกว่ามีรถนอน Vip มาให้ถ่าย นะครับผม ไม่รู้รถอะไรผมก็รออยู่ที่วัดอีกแล้วรอทุกงานนะครับผมวันนี้ นะฮะ รถทัวร์หรือเปล่าไม่รู้นะรถนอน Vip เออไม่รู้รถอะไร เออ เฮ้ยใช่ปะเนี่ย โอ้โห รถใครอ่ะ มีกู้ภัยมาไหม ใครมีเหตุอะไรแถวนี้ เดี๋ยวไปถามเขาหน่อยรู้จักรถนอน Vip อะไรกันหรือเปล่า เออ เราก็ไม่รู้กันเดี๋ยวไปถามเขาหน่อยมารอนานแล้ว เออ พี่ครับพี่พี่พี่รู้จักรถนอน Vip ที่เขาให้ผมมาถ่ายไหมพี่
ครับเนี่ยครับคันนี้เลยครับ
คันนี้เหรอครับ
ครับผม
ใช่เหรอพี่
ใช่ครับ
นี่มันรถกู้ภัยพี่
ครับคันนี้แหละครับ
รถนอนรถนอนนี่ในความในความคิดผมน่าจะเป็น รถทัวร์ อะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ
แล้วคันนี้รถนอนด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
นอนยังไงพี่
เปิดให้ดูครับ
ครับผม โอ้โห มีใครง่วงไหมเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนครับสวัสดีก่อนนะครับแนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อยฮะ
ครับผมอ้วนครับ
พี่อ้วนนะครับผมอ่าวันนี้พี่อ้วน นำเสนอ รถนอน Vip นะครับผมอ่า คันนี้ รถกู้ภัย
ครับผม
ของมูลนิธิอะไรเนี่ยพี่
ร่วมกตัญญูครับ
มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพี่อ้วนบอกว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูในในโซนไหนครับตรงนี้
เอ่อบางบัวทองครับ
บางบัวทองก็คือวิ่งช่วยเหลือประชาชนอยู่แถวนี้
ครับผมบางบัวทองบางใหญ่
แล้วถามคำหนึ่ง ต้องอลังการแบบนี้เลยเหรอพี่
ไม่ครับชอบครับ
อ๋ออันนี้คือความชอบส่วนตัว
ครับผม
ผมนึกว่าเอ้ยผู้ประสบเหตุต้องแบบ ปุ๊บวับป๊อบแป๊บขนาดนี้เลยวิบวับเลย เออเดี๋ยวเรา ไปเจาะลึกภายในกันหน่อยดีกว่านะครับว่าพี่อ้วนได้ตกแต่งอะไรไปนะครับเดี๋ยวไปเบาเพลงกันนิดนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะได้คุยกันแบบชัดๆนะครับเดี๋ยวให้พี่อ้วนเบาเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาแล้วฮะ เดี๋ยวเราให้พี่อ้วนเปิดประตูด้านข้างหน่อยดีกว่าเออว่าความอลังการดูจากด้านท้ายแล้วอลังไปแล้วเนี่ย ไอ้ย่า เปิดประตูมาคุณพระนี่อยู่ในวัดเรียกคุณพระเลยหลวงพี่หันฟับเลย โอ้โห พี่ ทำไมต้องติดลำโพงตรงนี้ครับพี่
ไปเสร็จออกมา
เราไปโชว์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ไปโชว์ตอนไหนพี่
ก็ ไปโชว์ที่มอเตอร์โชว์ก็ไปของเมืองทอง
โอ้โห มีเอารถกู้ภัยไปโชว์เนี่ยคนเขาไม่แตกตื่นกันเหรอ
ไม่
โอ้โห อ่ะเราเริ่มกันอันดับแรกเลยนะครับผม เราไปว่ากันเรื่องราวของเครื่องเสียงชุดนี้นะครับพี่อ้วนนะครับ
ครับผม
ติดตั้งที่ไหนอะครับ
พรวัฒนาครับ
พรวัฒนาแอร์ซาว
ครับผม
อยู่แถวไหนพี่
วัดมะเดื่อครับตรงข้ามวัดมะเดื่อ
ตรงข้ามวัดมะเดื่อ
ครับ
เอ๊ะเส้นนั้นเขาเรียก
ถนนรัตนาธิเบศรครับ
เอ่อ รัตนทิเบศนะครับผมก็ เริ่มจากรถเดิมๆไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับผม
คือ ให้ทางร้านจัดชุดมาเลย
จัดการ ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นวิทยุอะไรก็ตามแต่ preamp power amp ลำโพง sound concept ดีไซน์ให้เลย
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าเราบอกเขาไหมว่า ผมขอแบบอลังการแบบ
ร้านจัดให้หมดเลย
คือเรามีงบไปเฉยๆบอกผมมีงบเท่านี้
ครับ
จัดให้หน่อย งบเท่าไหร่ครับ
สี่แสนกว่า
สี่แสนกว่าเพื่อนๆโอ้โห ผมบอกเลย ความอลังการเดี๋ยวเราไปดูอ่ะเดี๋ยวพี่อ้วนเชิญหน้ารถหน่อยครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าความอลังการนะครับ เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นอยู่ดูแผงประตูกันก่อนหืม สาวสวยด้วยนะฮะเอ โดโดโด อ่ะพี่อ้วนประจำการแล้วนะครับ driver ของเรานะครับอันดับแรกก่อนเลยครับหลังคาดาวไลท์ Vip ฮะ อือหือ ถามคำเดียวครับพี่อ้วน
ครับ
ไปเที่ยวคาราโอเกะบ่อยป่ะครับ
ไม่เคยเลยครับ
อ่าอันดับแรกครับพี่อ้วนแนะนำวิทยุหน่อยครับใส่วิทยุอะไรครับ
ก็ วิทยุไพโอเนียธรรมดาเนี่ย
อ๋อวิทยุเป็นตัว Pioneer เป็นสองดินเจ็ดนิ้วนะครับ อันนี้เห็นเชื่อมบลูทูธกับมือถือด้วย
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขายุคดิจิตอลแล้ว
ครับ
นะครับอ่า preamp
ตีก็ นะครับ
อ่า preamp เป็นเจ็ด band นะครับ preamp เจ็ด band นะครับอืมโหอ๋อมี pre สองตัวครับมี pre สองตัว ด้านล่างเป็น pre ของ เอ็น พี เอ็กซ์ นะครับผม
นี่ครับ
มีอีกเหรอครับ
ดีครับ
โอ้โห โอ้โหทำไมตัวนี้ใหญ่จังอะพี่
คอร์ส
อันนี้เป็น cross เขาเรียกว่า
บ้าน
crossover ของบ้านนะครับ มีไว้ถ้าผมความรู้ผมถึงนะผมคิดว่ามันคงมีไว้ปรับจูนความถี่ของเสียง
ใช่ครับ
นะครับ เพื่อให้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 กลางแหลมมันตอบย่านความถี่ได้ดีนะครับอ่ะโอ้โห
กลางแหละ
แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์วิทยุสื่อสารนะครับในการออกเขาเรียกว่าอะไรนะออกออก
วอสี่เขตครับ
อ่าวอสี่เขตอ่าอันนี้เป็นเป็นศัพท์เทคนิคเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแล้วก็ด้านล่างนี่อะไรครับพี่เนี่ย
นี่ควบคุมกล่องไฟเสียง
โอ้โหอ๋อไฟไซเรน
ใช่ครับ
อ๋อไฟไซเรนนี้โอ้โหมีเยอะแยะเลยนะครับด้านหน้านี้มีเสา A ด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นเสียงแหลมนะครับอ่าหลังคาอย่างที่เห็นฝังสวิตช์เรียบร้อยฝังสวิตช์เครื่องบินหลังคาดาวไลท์นะครับ
แอร์เป็นไมโครบัส
แอร์ไมโครบัสด้วยเพื่อนๆเย็นเนี่ยยืนอยู่ก็หนาวเลยนะครับผมอ่ะแผงประตูสวยๆครับนี่อ่านี่แผงประตูครับโหงานสวยมากครับผมบอกตรงนี่แผงประตูงานต่อชิ้นดูผมให้ดูรายละเอียดใกล้ๆเลยนะฮะต่อชิ้นต่อเส้นนะครับงานฝัง mirror ฝังไฟนะครับเนียนมากนะฮะดูงานเราเตอร์นะครับขอบนี่นะฮะเป็นลำโพงลำโพงอะไรครับพี่อ้วน
แรกครับ
ลำโพงประตูเนี่ยครับยี่ห้ออะไรครับพี่
ยี่ห้อเดียวกับข้างประตูไอ้ข้างนี้เลยครับ P
อ๋อ
X P P X
เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันคือ เอ็น พี เอ็กซ์ อ่าแปดนิ้วแล้วก็หกนิ้วนะครับอ่าเป็นบูฟเฟอร์หก แปดนิ้วแล้วหกนิ้วแล้วก็มีเสียงแหลมนะครับโอ้โหแหลมนี่ต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้เลยก็เอาไว้โจ่งแจ้งกลางกลางแจ้งโจ่งแจ้งแบบสัดสาดได้เลยนะฮะแล้วเราก็มาดูนี่ด้านข้างนะครับก็จะเป็นแปดนิ้วนะครับหนึ่งคู่แหลมแล้วก็หกนิ้วแหลมจะมีสองคู่นะครับโอ้ยผมชอบมากเลยโอ้โหมีทีวีด้วยมีทีวีด้วยมีทีวีสองจอนะครับเจ็ดนิ้วนะครับถามพี่อ้วนหน่อยใครดูครับพี่
ฮะก็ดูกันเองครับ
ดูกันเองคนป่วยได้ดูไหม
<laughs> ไม่ได้ดูหรอกครับ
เออ นะ นี่ดูหลังคาครับงานติดตั้งหลังคาสวยมากเลยนะฮะ โอ้โห ช่องแอร์ยังมีไฟคุณที่รัก นะโหด้านหลังมีลำโพงอีกนะครับอือหือรอบจุดแล้วก็ ด้านในก็จะเป็นเรื่องราวของ อุปกรณ์การแพทย์นะครับเครื่องมือกู้ภัยนะครับก็มีไว้ นะครับผมช่วยเหลือประชาชนนะครับนะฮะ ด้านในยังมีเลย ด้านในด้านในก็มีมีตรงไหนว่างคือพี่อ้วนใส่หมดนะครับผม
ใส่หมด
ใส่หมด อือหือ เออ แล้วตรงนี้มันคืออะไร โอ้โห ซับวูฟเฟอร์นี่กี่นิ้วครับเนี่ย
ห้าครับ
ซับวูฟเฟอร์สิบห้านิ้วหนึ่งคู่ในตู้สูตรอะคริลิกนะครับผม อ๋อฮะ นี่เราอนุญาตแบบเปิด soft ๆเพราะว่าเรากลัวเสียงมันจะแตกนะครับผม เอ้ย ซับวูฟเฟอร์นี่ยี่ห้อดังนะครับผมนะฮะ คนรักดีเพื่อนๆที่เล่นเครื่องเสียงน่าจะรู้จักกันดีขนาดสิบห้านิ้ว Power Amp อ่ะพี่ที่ใช้ขับมีกี่ตัวทั้งทั้งคันเนี่ย
Power Bass ตัวเดียวครับ
Power Bass ตัวเดียวกี่วัตต์ครับ
ห้าพัน
ห้าพัน วัตต์
ครับ
แล้วกลางแหลม
กลางแหลมสี่ตัวครับ
กลางแหลมสี่ตัวก็คือขับทั้งหน้ารถ ข้างรถหลังรถ
ใช่
ครบเลย คันนี้ได้เพิ่มไดชาร์จไหมพี่
ไม่ได้เพิ่มเลย
ไฟอลังการแบบนี้นะ ไม่ต้อง
ครับแบบสองลูก
แบตสองลูกคือแบตเดิมหนึ่งลูกแล้วก็พ่วงเข้าไปอีกหนึ่งลูก อ๋อเป็นแบตสองลูก คือ เรามีไซเรนบนหลังคาด้วย
ครับ
มีเครื่องเสียงมีไฟแสงสีด้วย
ครับ
เอาอยู่
อยู่
เออคือเป็นการ matching นะครับเรื่องราวของระบบไฟ ว่าให้ รองรับกับ เครื่องเสียงแล้วก็เวลาใช้งานเรื่องราวของไฟส่องสว่างด้านบนแบบนี้นะครับเออ อยากขึ้นไปนั่งมากเลยอ่ะขออนุญาตพี่อ้วนขึ้นไปนั่งหน่อย
เชิญเลยครับ
อ่า
ขึ้นเลยครับ
อยากขึ้นไปนั่งพอไม่อยากขึ้นไปนอนหรอกจริง เออแน่ ความอลังการบอกเลยครับ ถ้าผมจะนอนเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหมพี่ <laughs> ผมบอกเลยผมผม รถนอน Vip ใครมาติดต่อมาบอกรถนอน Vip บางทีเราก็เอ้ยนะ อืม นี่ฝั่งนี้มีลำโพงอีกนะนี่ด้านหลังอ่า ผมชอบซาวหลังคามากเลยครับพี่อ้วนครับสวยมากครับ อ๋อนี่ power amp อยู่ตรงนี้ตอนตอนแรกผมนึกว่าป้ายไฟ
ครับ
อ๋อเป็น power amp นะครับ ของ ดี ที เอส นะครับ เออพี่อ้วนครับทำไมมีสวิตช์แอร์บ้านเหมือนรถเหมือนที่บ้านผมอะฮะ
ไมโครบัสครับไมโครบัส
ไมโครบัสต้องใช้สวิตช์อย่างนี้
ใช่ครับผม
มันต่างกับแอร์รถตู้เดิมๆยังไงครับ
มันเย็นกว่าครับ
คือมันเย็นกว่า
ใช่ครับ
คือมันเป็นยังไงพี่พัดลมมันใหญ่กว่า blower มันใหญ่กว่า
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วเรื่องการเดินเดินเดินด้านบนนี่มัน
มีท่อครับ
เป็นเดินท่อใหญ่ๆมาเลย
ใช่ครับมีท่อ
เหมือนรถทัวร์ว่างั้น
ใช่ครับ
อ๋อ เออเราก็เพิ่งรู้นะว่า ความอลังการมันเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า สวยงามครับสวยงามครับ ไหนลองเปิดลั่นๆให้ผมรับฟังในรถซะหน่อยว่าอารมณ์มันเป็นยังไงฮะ
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุ
สายย่อมาเลยสายย่อมาเลยลั่นๆ
เอาละพักพวกไปต่อ
โอ้โห เล้ามากเล้ามากบอกเลย เออสุดยอดครับโอเคครับพี่อ้วนครับผม เออเออ อืมโอเคครับผมแม่ พอประมาณพอประมาณวันนี้ อือหือบอกเลยว่า สุดจัดนะ
สองคันแล้วครับ
สองคันด้วย
อีกคัน Fortuner ก็ทำร้านเดียวกัน
อ๋อ มีอีกคัน Fortuner เดี๋ยวเทปหน้าเรามาว่ากันเออนี่ โอ้โห แต่เราชอบหลังคาด้านด้านหน้ามากเลยนะเป็นไฟแบบเม็ดเม็ดอย่างนี้นะดูหรูหรานะ เออ โอเคครับวันนี้ ก็ต้องฝากไว้นะครับผมเรื่องราวของผลงานการติดตั้งของพรวัฒนาแอร์ซาวนะครับผมนี่เรามีป้ายอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเบอร์โทรเขาเบอร์อะไรเผื่อเพื่อนๆอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์แบบนี้นะครับกับความอลังการนี่อ่า พรวัฒนาแอร์ซาวนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ สอง หก เก้า นะครับพรวัฒนาแอร์ซาว บางบัวทองนะครับผมอ่า สุดยอดแล้วนะครับวันนี้นะครับผมกับรถนอน Vip ของพี่อ้วนนะครับนี่ด้านหลังโอ้มีด้านหลังด้วยนี่นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อ้วนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับพี่อ้วนนะครับขอบคุณมากนะครับที่เอารถนอน Vip มาให้เราได้รับชมกันตรงนี้นะครับฝากกด Subscribe กันด้วยติดตามกันได้นะฮะที่ YouTube ดี เจ มีมี่ โชว์ระบบวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ